ลำบากขนาดไหนแต่คนเราทำตัวให้พอดีก็ไม่ลำบาก
โอ้ถูกต้องคุณตา อันนี้เป็นคำพูดที่สุดยอดไปเลยนะ
ครับ คือถ้าพูดถึงว่าลำบากไหมไม่มีหรอกอยู่ที่ไหนก็ จะไม่ลำบากมันลำบากเหมือนกันแต่ลำบากแล้วเรามีความสุขไหมื
อ ม
โอ้พูดไปนะก็ เราป.4 เนาะ
ครับ
แต่ลูกผม เรียนเดี๋ยวนี้เป็นรองศาสตราจารย์อยู่
โอ้โห
ม. อุบลนะ
คุณตาถีบสามล้อด้วยนะ
ครับ ก็มีความสุขทั้งลูกทั้งเต้าก็ได้รับการศึกษาก็ เขาไปเรียนจบเมืองนอกมาจากญี่ปุ่น
อ๋อ
ก็มีความสุขดีว่าได้ลูกได้
เนี่ยจิตใจอยู่ตรงนี้คุณตาเนี่ยมันอยู่ที่ใจของคุณตาเลยเนี่ย
ครับ อดีต
อดีต
ครับ
ถีบสามล้อนี่ ยากเข็นขนาดไหนคุณตา
ยากมากครับ ต้องสะสมเงินซื้อไม้ มาทำบ้านนะไม้วันละแผ่นสองแผ่นมาคือตั้งใจว่าวันนี้ถ้าไม่ได้เงิน100 บาทจะไม่เข้าบ้านเลย
อ๋อ
ตั้งใจถึงขนาดนั้นนะไม่ใช่ว่า ใครก็ทำได้นะทำไม่ได้ง่ายๆนะคือว่าถ้าวันนี้ไม่ได้สัก100 บาทนี้จะไม่เข้าบ้านจะต้องหาเงินให้ได้100 บาทไว้เก็บ เอาไว้ซื้อไม้
ซื้อกระดานแผ่นไม้
ครับ
ซื้อทีละแผ่นด้วย
ทีละแผ่นแค่นั้นเลย
ไม่ได้ซื้อมาทีเดียวครั้งเดียวนะ
ไม่ม
เก็บีนิดเก็บหน่อย
กลัวเก็บเงินไม่ได้
อืม
แต่ก่อนลำบากมากครับลำบากจริงๆ เพราะว่าแต่ก่อนถีบสามล้อ ใช่ไหม
คุณตาน่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็ได้มาอยู่ตรงระยะนี้ก็ว่า ก็ว่าดีอยู่นะก็ไม่ใช่ว่า ลำบากขนาดไหนแต่คนเราทำตัวให้พอดีก็ไม่ลำบาก
โอ้ถูกต้องคุณตา อันนี้เป็นคำพูดที่สุดยอดไปเลยนะ
ครับ คือถ้าพูดถึงว่าลำบากไหมไม่มีหรอกอยู่ที่ไหนก็ จะไม่ลำบากมันลำบากเหมือนกันแต่ลำบากแล้วเรามีความสุขไหมื
อ ม
โอ้พูดไปนะก็ เราป.4 เนาะ
ครับ
แต่ลูกผม เรียนเดี๋ยวนี้เป็นรองศาสตราจารย์อยู่
โอ้โห
ม. อุบลนะ
คุณตาถีบสามล้อด้วยนะ
ครับ ก็มีความสุขทั้งลูกทั้งเต้าก็ได้รับการศึกษาก็ เขาไปเรียนจบเมืองนอกมาจากญี่ปุ่น
อ๋อ
ก็มีความสุขดีว่าได้ลูกได้
เนี่ยจิตใจอยู่ตรงนี้คุณตาเนี่ยมันอยู่ที่ใจของคุณตาเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมชอบที่คุณตาคือเหนื่อยแล้วมันมีความสุขอะมันทำได้ทุกอย่างจริงเนาะ
ครับ ครับ
พูดแล้วก็น้ำตาจะไหลเหมือนกันนะคุณตาเนาะโอ้ดีมากเลยนะคุณตา
ก็
ประสบการณ์ของคุณตาไม่ธรรมดานะ
ถ้าคนอื่นเขาทำทำได้ไหมเขาทำได้แต่เขาไม่มีคนทำเขากลัวลำบาก
อืม คุณตากลัวลำบากไหม
ไม่กลัว เพราะว่าลำบากมามากแล้วจะต้องกลัวอะไรจากนี้ไป ใช่ไหมก็เลยไม่ได้กลัวลำบาก มีความสุขดีก็ถือว่าผ่านพ้นจาก เดี๋ยวนี้77อายุก็เยอะแล้วก็เลยทำอะไรให้มีประโยชน์บ้าง
ทำประโยชน์ไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับให้ลูกให้หลาน
อืม
แต่เราก็เอาไปไม่ได้หรอกรู้อยู่แต่ทีนี้
ถูกต้องครับ
ก็
ได้ทำเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะ
ครับ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย
พอแล้วสำหรับตัวเองนะ
ครับ
มีขนาดนี้ก็ถือว่าพอแล้วเนาะ
ครับพอแล้วพอดีพอเพียงพอ
พอประมาณแล้ว
ครับประมาณ
ครับผม
ถ้าทรัพย์สมบัติที่ลูกส่งลูกถึง ได้รับการศึกษา
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ก็ดี ครับสูงประสบว่าประสบผลสำเร็จไหมก็ดีครับพอได้
ครับผม ภูมิใจไหมคุณตา
ครับภูมิใจในตัวเองว่าทำเพื่อลูกเพื่อหลานไป
ไม่มีคำว่าเหนื่อย
ไม่มี
ไม่มีคำว่าท้อ
คำว่าท้อ
แล้วก็ไม่หวังผลกำไรด้วย ทำด้วยใจจริงๆ
ด้วยใจ
ครับ
เจออย่างนี้ครับคือว่าเครื่องตัดหญ้ามีไหม
มี
มีต้องแต่ต้องใช้น้ำมันเอาไว้ตัดไอ้ข้าวต้นข้าวต้นอะไรต้นที่มัน งานมันเยอะๆครับ
ครับผม
อันนี้เราทำเองได้ก็
อันนี้ถือเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับออกกำลังกาย
โอ้ หญ้าธรรมชาติ
ครับ
หนึ่งก็ได้ทำความสะอาดสวนด้วยเนาะ
ครับทำสะอาดก็มี ได้ทำความสะอาดต้นไม้ต้นหญ้าอะไรไป ให้มันมีปุ๋ยมีเนาะ
ครับผม เคยคิดมาก่อนไหมว่าเราพอเราอายุมากแล้วเราจะต้องมาทำแบบนี้ครับคุณตา
ไม่เคยคิด แต่ก่อนไม่เคยคิดคือ เกิดมา ในฐานะที่ยากจนมากก็เลยไม่ได้คิดถึงว่า คิดแต่ว่าทำยังไงจะให้ลูกเขามีการศึกษาแล้วก็ มันจะมาลำบากเหมือนเราแค่นี้เอง
โอ้ คุณตา
ครับ
ประทับใจมากนะ
ครับคิดแค่นั้นเองครับไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยคิด
คิดแค่ ไม่ได้คิดเพื่อตัวเองด้วยคิดเพื่อลูกๆเลยว่า
ครับ
ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนพ่อ
ถ้าเราทำเพื่อตัวเองไม่ต้องอันนี้ขนาดนี้นะคือ
มันอยู่ได้แล้วนะคุณตาเนาะ
อยู่ได้แล้วครับอยู่ได้แล้วจะกินปลาก็มีปลากินอยากกิน อะไรก็พอได้กินได้กินมะม่วงมะพร้าวอะไรเราก็มีพร้อมทุกอย่าง
ครับผม ตาครับถ้าลูกสาวได้เห็นวิดีโอของคุณตาเนี่ย
ครับ
คุณตาอยากจะฝากอะไรถึงลูกสาวครับ
ก็ แต่ความจริงลูกๆเขาไม่ค่อยลำบากมันผมไม่รู้ผมจะฝากอะไรผมเคยฝากแล้วบางทีเขาว่า ที่เขาทำบอกพ่อก็สอนว่าที่พ่อทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะทำเพื่อลูกๆคือ
ครับ
เขามีงานมีการทำเขาก็มีเขาว่าเขา
สบายแล้ว
สบายแล้ว
นะครับ
ครับ แต่ ในความเป็นจริงเราสบายไม่สบายก็เราก็ไม่รู้นะ
ครับผม
ลูกเต้าเราหลานเราก็ยังต้องเลี้ยงดูอยู่
ใช่ครับ
ครับเอามา เลี้ยงส่งเสียให้เข้าโรงเรียนเข้าอะไรคือไม่ได้คิดว่า
ครับผม
คือมีความสุขอีกอย่างหนึ่งนะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปดู
ก็คือประมาณว่าอยากจะบอกลูกสาวว่าสิ่งที่พ่อทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือทำเพื่อ
ครับ
ลูกหลานเท่านั้น
ครับ
ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเนาะ
ไม่ ได้ทำเพื่อตัวเองสักนิดเลยไม่มี
ครับผมก็ขอให้ลูกสาวของคุณตาถ้าได้เจอคลิปนี้เนาะ
ครับ
ก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะว่าพ่อมีความสุขมากเลย
ครับผม ก็ให้เขามีความสุข
ครับผม
ถ้าลูกเป็นอะไรนี่ ไม่ว่าจะ ทะเลาะกันกับ
อ่า
ครอบครัวอะไรนี่ตีหนึ่งผมก็ต้องไปตีหนึ่งนะเพราะรักลูก
อ๋อ ครับผม
ทุกคน
โอเค
อดีต
อดีต
ครับ
ถีบสามล้อนี่ ยากเข็นขนาดไหนคุณตา
ยากมากครับ ต้องสะสมเงินซื้อไม้ มาทำบ้านนะไม้วันละแผ่นสองแผ่นมาคือตั้งใจว่าวันนี้ถ้าไม่ได้เงิน100 บาทจะไม่เข้าบ้านเลย
อ๋อ
ตั้งใจถึงขนาดนั้นนะไม่ใช่ว่า ใครก็ทำได้นะทำไม่ได้ง่ายๆนะคือว่าถ้าวันนี้ไม่ได้สัก100 บาทนี้จะไม่เข้าบ้านจะต้องหาเงินให้ได้100 บาทไว้เก็บ เอาไว้ซื้อไม้
ซื้อกระดานแผ่นไม้
ครับ
ซื้อทีละแผ่นด้วย
ทีละแผ่นแค่นั้น
ไม่ได้ซื้อมาทีเดียวครั้งเดียวนะ
ไม่ม
เก็บีนิดเก็บหน่อย
กลัวเก็บเงินไม่ได้
อืม
แต่ก่อนลำบากมากครับลำบากจริงๆอันนี้ที่มีแต่ซื้ออันนี้ของลูกเขยเขา
ครับผม
เขาซื้อต่อ แล้วก็อันนี้ของผมซื้อแต่ผมโอนให้หลานแล้วนี่
โอ้โห
ผมก็ไม่ได้เอาไว้ทำไมเราก็เอาไปไม่ได้
ครับผมอืมครับผม
ถ้าเราเสียชีวิตไปอะไรนี่ก็มันจะมีปัญหาเรื่อง
มรดกเรื่องอะไรเนาะ
แย่งมรดกกันอีก
ครับผม อ๋อ
ยากกับฟางขนาดนี้ตอนฟางให้กินตอนเย็นตอนเช้าเลยผมให้กินหญ้ากินเกี่ยว
อ๋อครับผม ตอนเย็นก็ให้กินฟาง
ครับ
ครับผม เวลาวัวไม่สบายนี่สังเกตยากไหม
ไม่ค่อยเป็นนะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ไม่สบายเวลา หมอเขามาให้ ฉีดก็ฉีด
ครับผม
ครับฉีดตามคือ
ตามรอบ
ครับตามรอบแล้วก็ผู้ใหญ่เขาประกาศทางอันนี้ว่า
มีปศุสัตว์อาสามาฉีดอ๋อ
ปศุสัตว์เข้ามาฉีดยาให้ จัดการ
แค่นั้น
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ไม่มีโรคส่วนมากจะไม่ค่อยมีครับ
ครับผม
ก็วัวก็ไม่ได้ปล่อย
อ๋อขังอย่างนี้เหรอครับ
ครับขังทั้งปีทั้งก็เอาออกมั่งถ้ามีเวลาก็ดึงเอาออกมาผูกให้มันเดิน
ยืดเส้นยืดสาย
ครับ
อ๋อผมว่าดีนะการที่เราเอาวัวออกผูกข้างนอกบ้างนะมันพอได้ยืดแข้งยืดขาเนอะคุณตาเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
คือเขาก็จิตใจก็เหมือนคนเลยพวกวัวควายถ้าดูแลเขาดีเขาก็ ใช่ไหม ก็ดูแลเราได้เหมือนกันเพราะ พวกนี้ถ้าเราดูแลเขาไม่ดีกินอยากเหมือนเขาจะไม่ให้พรเรา
อย่างนั้นเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
อย่างนี้เราเหมือนกับเราได้มีพรสวรรค์มา
อ๋อ
วัวควายก็เลี้ยงก็ไม่ค่อยมีโรคมีตัวเองก็ไม่ค่อยมีโรคมีภัยอย่างนี้
<laughs>
มันก็เลยมีความสุข
ครับผมมันก็ให้พรเนาะ
ครับ
เอ้ยตาคนนี้เลี้ยงกูดีไว้เอาให้พรหน่อยแล้วกันขอให้ตาแข็งแรงเนาะ
ครับ
มีส่วนนะคุณตานะ
เอาถ้ากินลูกอดอยากเขาก็ใช่ไหม
ก็สาปแช่งเนาะอืม
เหมือนกับทำบาปถ้าเราไม่มีเวลาไม่ต้องเลี้ยงหรอกทรมานสัตว์เปล่า
ครับผม
ๆเลี้ยงด้วยใจทุกวันนี้มัน
อืม
เลี้ยงด้วยใจรักเขา
ใจจริงๆเลย
ครับ
ครับผม
แต่ว่า จะขายเท่านั้นเท่านี้ไม่เคยคิด
ไม่มีในความคิดเลย
ครับไม่เคยคิด
บางทีไม่คิดอยากจะขายด้วยซ้ำไปนะ
ครับ นั่นแหละความผูกพันมันมี
มีความผูกพันด้วย
ครับ เพราะว่าวัวควายถ้าดูแลเขาดีเขาเวลาเรา ได้ยินแต่เสียงรถเขาก็ออกมาถึงเราอะไรมันเป็นอย่างนี้
<laughs> ครับผมแสดงว่าคุณตา ตั้งแต่เลี้ยงมานะผมฟังมานะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยคุณตานะ มีแต่ความสุขทั้งนั้นเลย
ผมถ้าถามเรื่องประสบการณ์ชีวิตนี่ผม พออันนี้พอผ่านมาเยอะ
พอเล่าให้ฟังได้ อันนี้คือบ่อปลาที่คุณตาขุดไว้เลี้ยงปลา
ครับ แล้วอาศัยน้ำ ไว้รดต้นไม้หน้าแล้งกลัวมันไม่มีน้ำ
ครับผม ก็เป็นแหล่งอาหารได้เลยเนาะ
ครับ
ครับผมมะพร้าวก็กำลังจะ
กำลังครับ
ได้ผลิตผลนะคุณตาเนาะ
ครับ
โอ้มีผักมีผลไม้เต็มไปหมดแล้วนะคุณตา อ๋อ
มี
แสดงว่าอยู่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ผู้อยู่ในสวนมีความสุขมากพูดถึง
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณตา
ก็มันอยู่กลางธรรมชาติเนาะเรามองสมมติว่า ถ้าอยากกินปลาผมก็เอาอาหารหวานปุ๊บปลามันจะขึ้นมาให้เราเห็นก็ ว่า ก็
ครับผม
มีความสุข
อันนี้คือแหล่งอาหารนะคุณตาเนาะ
ครับ
เลี้ยงปลาอะไรครับคุณตา
ปลานิลครับ
ปลานิล
ครับ
อ๋อ ชีวิตนี้ก็ค้นพบแล้วนะคุณตาเนาะ <laughs> มีความฝันนะผมเชื่อว่าคุณตามีความฝันอยากจะใช้ชีวิตอย่างนี้นะ
<laughs> แต่ตอนนี้มีครับอยากใช้ชีวิตบั้นปลายให้ ว่าทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขก็
อืมครับผมความสุขหนึ่งก็คือได้เลี้ยงวัว
ครับ
ได้ดูแลผักผลไม้
เลี้ยงปลา ครับแล้วก็
ครับผม
ต่อไป ประมาณ 4-5 เดือนนี้กล้วยนี้ก็เริ่มได้ผลผลิตอันนี้แล้วครับ
ก็ได้ขายอีกเนาะ
ครับ
อ๋อ
กินไม่ทันก็ขายส่วนมากพูดไปปลาผมยังไม่ได้ขายมีแต่ ญาติพี่น้องมาผมหวานแจกครับ
ให้กินเลย อันนี้ก็ได้น้ำใจแล้วคุณตา
ครับบูเรื่องน้ำใจนี่เหลือ
เหลือเฟือเหลือล้น <laughs> อันนี้คือหญ้าที่คุณตาตั้งใจที่จะเกี่ยวให้วัว
เฟือ ครับ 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 ครับเกี่ยวให้วัว
ไม่ใช้เครื่องด้วย
ไม่ใช้เครื่อง
<laughs> เกี่ยวมือด้วย
ใช้ ครับ
ครับผม
ใช้เครื่องก็มันต้องใช้น้ำมันเนาะมันก็พูดไปก็
ค่าใช้จ่าย
ครับใช้จ่ายมันก็เพิ่มไปตามนะ
อ๋อ แสดงว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือการประหยัดต้นทุน พยายามลดรายจ่ายนะคุณตา
ครับลดรายจ่ายคือเรารายได้มันไม่ค่อยดีก็เลยต้องหาราย จ่ายลดรายจ่ายบ้าง
ครับผม รายได้ก็อาจจะน้อยเพราะว่ายังไม่ออกดอกออกผลนะคุณตาเนาะ
ครับ ออกผลครับยังไม่ออกผลก็
ครับผม อืม
รายได้ก็น้อย
ครับผม
อ่ะมา
มีชื่อทุกตัวไหมครับคุณตา
ไม่มีครับไม่มีผม
<laughs> ไม่ได้ตั้งใช่ไหม
ครับ
อ๋อ นี่คือความสุขเลยไหมคุณตา
<laughs>
ความสุขนะผู้ชมครับนะไม่ต้องบอกเป็นตัวเงินนะคุณตา
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหา
ครับผม
เรามีต้นทุนก็ ใช้ให้มันมีความสุขก็ โอเค
ครับผม ต้นทุนคือต้นทุนชีวิต
ครับต้นทุนชีวิตแล้ว ก็ป.4 เอาขนาดนี้ก็
สุดๆแล้ว
สุดๆแล้ว
ครับผม ทำไมต้องจับแบบนี้ตลอดครับคุณตา
จับให้มันเคยคุ้นเคย
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีความสัมผัสกับมันเรื่อยๆนี้มัน ไม่คุ้นเคยเวลาให้อาหารอะไร
ยาก
ยาก
ครับผม
มันก็จะ ดื้อ
ครับผม